สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้เสนอเมนูอีเต๊ะอายะกันค่ะเพื่อนๆ ไม่กล้าพูดชื่อเมนูนี้นะคะ กลัวว่าช่องมันจะปลิวเอา มันก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ แต่ว่ามันก็คือผัดเผ็ดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฮันจะมาทำผัดเผ็ดข่านะคะ ด้วยกับอีเต๊ะอายะที่เราว่ากัน นี่เลยค่ะ ไปหาข่ามาก่อนเลย อันดับแรกหามานะคะ ขุดมาได้นิดเดียวไม่พอ แฟนก็เลยต้องช่วยไปเอาข่ามาเพิ่มอีก เขาบอกว่าแค่นั้นจะพอไหมเนี่ย นิดเดียวเกินไป กำลังทำงานของเขาไป แต่เมื่อเห็นเราเอาข่ามาน้อยเกิน ก็เลยช่วยไปเอาให้ใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละนะคะ เขาว่าแรงผู้หญิงจะเยอะแค่ไหน ถ้ามีสามีอยู่ใกล้ๆ นี่ก็จะไม่ไหวทันทีเลย <laughs> นี่เลยค่ะ ได้วัตถุดิบสดๆ มาจากต้นแล้วนะคะ ข่าแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เราก็จะมาล้างข่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาหั่นถั่วเลยค่ะเพื่อนๆ ถั่วนี่ก็เป็นถั่วปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆ ปลูกเองค่ะ แม่ยายฮันปลูกเอง <laughs> ออกไปหลังบ้านหันซ้ายหันขวาแม่ยายไม่อยู่นะคะ ก็รีบดึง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 มาเลยประมาณ 10-20 ฝักค่ะเพื่อนๆ เราก็จะหั่นกันแบบยาวๆ แบบนั้นเลย แล้วทีนี้เราก็มาซอยหัวข่ากันค่ะ ซอยให้บาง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 ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเคี้ยวมันด้วยค่ะ ในขั้นตอนที่ว่าเรากินเราจะเคี้ยวมันไปพร้อมกับเนื้อผัดเผ็ดของเรา อันที่จริงมันก็คือผัดเผ็ดนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดข่าใส่ถั่วฝักยาว แต่มันพิเศษตรงที่ว่าเรามีวัตถุดิบมื้อนี้คือได้มาจากพ่อนะคะ พ่อเขาไปเฝ้าวัวมา เขาไปดูวัวกินหญ้าที่ทุ่งนามา ทีนี้ระหว่างคอยเฝ้าวัวน่ะ เขาไปเจอมาค่ะ เขาเรียกว่าเจ้านกอีเต๊ะอายะ แกบอกว่าอันนี้แหละสมัยก่อนอ่ะเคยทานมา มันรสชาติแบบไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน มันหนึบๆ แล้วก็มันมีความแบบ คือมันนัว มันอร่อยแบบธรรมชาติอ่ะ เพื่อนๆ เคยลองชิมกันบ้างไหมคะ ใครเคยลองชิมคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงกัน เพราะว่าแม่ฮันเองก็ไม่เคยลองนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นมื้อแรกนะคะ ครั้งแรกที่ลองทำเมนูนี้ผัดเผ็ดอีเต๊ะอายะ ฮันก็จะทำกับข้าวแบบง่ายๆ เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ต้องมีความมันด้วยหัวกะทิ เอามาเคี่ยวกับเครื่องแกงผัดเผ็ดของเรา แล้วที่สำคัญนะคะ สายชิลแบบแม่ฮันเนี่ยไม่ชอบที่จะมานั่งตำพริกแบบพริกแกงเองแน่ๆ ค่ะเพื่อนๆ ชอบซื้อพริกแกงแบบที่อร่อยๆ มาตุนเอาไว้ทำกับข้าวแบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ แล้วตามสูตรของแม่ฮันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีสูตรอะไรยากๆ เลย มีแต่ความง่ายนิดเดียว ก็คือเกลือน้ำตาลแหละค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่ซอสหอยนิดหน่อย แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เติมหัวข่าลงไปผัดกับเครื่องแกงนะคะ กับเป็ดของเรา แล้วก็ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆ เลยค่ะ ตัวเนี้ยเนื้อเป็ดตัวนี้เขาจะมีความแข็งแบบหนึบๆ มันมีความแน่นนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้วิธีการให้มันนิ่มลงและเปื่อยได้รวดเร็วในการทำอาหารมื้อนี้ก็คือการใช้อินทผลัมช่วยค่ะ อินทผลัมเป็นผลไม้ที่อร่อยนะคะเพื่อนๆ และก็มีประโยชน์เยอะมาก อินทผลัมเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้อาหารของเราที่มันแข็งๆ แบบจำพวกเนื้อสัตว์ที่มันแข็งๆ เนื้อหรือว่าไก่บ้านที่แข็งๆ เหนียวๆ เนี่ย หรือว่าเป็ดเนี่ย เพื่อนๆ ถ้าลองใส่อินทผลัมลงไปนะคะ มันจะทำให้อาหารของเรานิ่มแล้วก็เปื่อยเร็ว มากๆเลยค่ะสำหรับส่วนตัวแม่ฮันนะคะ ใช้อินทผลัมในการลดเวลาการทำอาหารของเราบ่อยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วมันเห็นผลนะคะเพื่อนๆ จากที่เราต้องใช้เวลาในการตุ๋นอาหารเพื่อให้เนื้อเปื่อยเร็วๆนะคะ เราก็จะลดเวลาลงมาเยอะมาก ใช้อินทผลัมคือทำอาหารปกติสามารถทำให้เนื้อนิ่มเนื้อเปื่อยเนื้อสุกดี แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเยอะค่ะ ถ้าหากเราไม่ชอบหวานนะคะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลย เติมแค่เกลือผงปรุงรสแล้วก็อินทผลัมค่ะ แค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆรับรองว่าเนื้อออกมานิ่มอร่อยและรสชาติกลมกล่อมค่ะ เมื่อเราผัดหัวข่าเข้ากันกับเป็ดของเราอย่างดี แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยค่ะ ถั่วฝักยาวนี้ไว้เป็นหลังๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเปื่อยดีแล้ว ทีนี้เราค่อยเติมถั่วฝักยาวลงไป เติมถั่วฝักยาวเสร็จเราก็รอให้ถั่วมันนิ่มอีกทีนึงนะคะ จากนั้นเราค่อยใส่ใบมะนาวกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ หั่นซอยแบบเล็กๆๆๆแบบนี้จะทำให้ผัดเผ็ดของเรามี
ความฟินกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
และก็หอมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะขาดไปไม่ได้เลยก็คือหัวกะทิค่ะ ส่วนตัวแม่ฮันนะคะ ชอบใช้หัวกะทิของอาดาบีค่ะ เป็นยี่ห้อน้องใหม่มาแรงมาก ซึ่งแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบใช้หัวกะทิแบบกล่องเลย เพราะว่ามันมีกลิ่นเป็นแบบเหมือนไม่ธรรมชาติอะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ชอบใช้หัวกะทิของอาดาบีมาก เพราะว่าสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญมันคือมันเข้มข้นอะเพื่อนๆ ความมันนัวของกะทิอาดาบีเนี่ยมันจะเข้มข้น เข้มข้นมากๆ เข้มแบบเข้มกว่าที่เคยใช้มาทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยเพื่อนๆ ราคาถูกกว่าท้องตลาดตัวอื่นๆเลย ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดสำหรับกะทิแบบกล่องแบบนี้ 250 มิลลิลิตรแบบนี้อาดาบีคือถูกที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออย่างใดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าด้วยความชอบส่วนตัวคืออาดาบีตอนนี้แม่ฮันชอบมาก ไม่ว่าจะเมนูไหนๆ คือจะตุนกะทิกล่องของอาดาบีเก็บไว้ในบ้านเลยค่ะทำได้อร่อยทุกเมนู แล้วก็ไม่มีกลิ่นกะทิให้กวนใจเหมือนกับมะพร้าวธรรมชาติของเราที่เราทำคั้นสดๆเลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดอิเตะอายะของเรามื้อนี้ขาวมดเป็นโคมกันแล้วเพื่อนๆ